น้องท่านไหนที่อยากจะได้แก้วแบบนี้เป็นแก้วของซีวิตของเรานะคะ
อ่าเปเป้ตามเปเป้แล้ว
มาต่อแถวเล่นเกมด้านนี้ได้เลยคุณพี่ค่ะกติกาง่ายมากๆนะคะ
เอาเธอก็หมุนอย่างนี้ไง
กติกาของเราก็คือคุณพี่หมุนวงล้อด้วยกันสามรอบบวกกันยังไงก็ได้หารให้ได้ หนึ่งพัน ลงตัวนะคะ ถ้าได้รับไปเลยแก้วซีวิตของเรา หรือว่าจะเป็นเกมด้านนี้นะคะ เราจะมีลูกปิงปองให้ทุกท่านด้วยกันห้าลูกนะให้ทุกท่านเลือกรสชาติซีวิตที่ทุกท่านชอบมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นรสชาติเลมอนรสส้มหรือจะเป็นรสทับทิมหรือจะเป็นรสชาติใหม่ของเราก็ได้นะรสเสาวรสนะคะ สามารถเข้ามาเติมวิซีได้ที่บูธของเราได้เลยนะคะพี่เข้ามาเติมได้เลยตอนนี้ซีวิตของเรานอกจากจะเพิ่มรสชาติใหม่ขึ้นมา ยังมีในส่วนของวิตามินซีที่เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยใครอยากเข้ามาเติมวิตามินซีเข้ามาเติมได้เลยนะคะ
โอเค เปเป้ขอบคุณครับ
ดื่มซีวิตยกใจไหมลูก
ตัวนี้เป็นเกมค่ะคุณพี่ มีลูกปิงปองด้วยกันห้าลูก ให้คุณพี่เลือกรสชาติที่คุณพี่ชอบที่สุดของวิซีคุณพี่หย่อนลูกปิงปองห้าลูกถ้าไม่ลงตัวพี่
ให้พี่ชายมาเล่นไหมให้พี่ชายมาเล่นจะได้เผื่อได้
อ่าปังปังลองปังไป
คุณพี่เลือกคุณพี่รับไปเลยซีวิตหนึ่งแก้ว หรือจะเป็นเกมด้านนี้ตรงเนี้ยมีแก้วให้ด้วยคุณพี่ขาหมุนวงล้อสามรอบ บวกกันยังไงก็ได้ให้หารหนึ่งพันลงตัวรับแก้วนี้ไปเลย เกมด้านนี้ได้เลย คุณพี่ขาหนูมีวงล้อให้คุณพี่หมุนสามรอบ เลขที่คุณพี่ลงคุณพี่บวกกัน
สามรอบค่ะ
แล้วต้องหาหนึ่งพันลงตัว
เอออีกสองรอบไป
ถ้าหาหนึ่งพันลงตัวคุณพี่รับแก้วไปเลยค่ะ คุณพี่ขา นี่เลย ถ้าลงเป็นรูปขวดวิซีของเราขึ้นแต้มหนึ่งพันบาทเอ้ยแต้มหนึ่งพันคะแนน
ว้า
ใช่ค่ะต่อแถวเล่นได้เลยค่ะคุณพี่ ใครอยากร่วมเล่นเกมนะได้แก้ววีซีของเราต่อแถวด้านนี้ได้เลยนะคะ
พันสองร้อยอีกอีกแปดร้อยแปดร้อย ต้องได้แปดร้อย
ต่อแถวด้านนี้ได้เลยนะได้รับแก้ววีซีด้วยหรือจะเข้ามาชิมนะคะ
อ่าหมุนหมุนหมุนแรงแรงหมุนแรงแรง
เป็นงานรสชาติใหม่ของวีซีของเรานะรสสับปะรดนะอ่ารสสับปะรดนะคะ
เออ
เพิ่มวิตามินซีหนึ่งพันมิลลิกรัมกันเลยเข้ามาชิมรสชาติหรือว่าเข้ามาเติม energy ด้านนี้ได้เลยนะคะ
ว้า
หมดเล
ไป
ย
อ้าวขอบคุณครับ
พี่ดื่มอีกเอาไหมคะ
ไปเดินเดินไปทางนู้นก็ได้ลูกขอบคุณนะครับ
ซื้อ